ย่าง ย่าง ขาครับผม
ขอบคุณค่ะ อ้าว เอาวิวตรงหนองน้ำนั่นก็ได้นะ <laughs> ไม่สนแล้ว เอาวิวตรงโขดหินนั่น นู่นไงสระน้ำ
สะพานเหรอ
อะไรนะใช่สะพานเอาวิวนั่นเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสด ช่องเม็กเอ้ยไม่ใช่ตลาดสดโขงเจียมสิใช่นะคะวันนี้ก็ จะไปดูผาแต้มจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้มนะคะ ไม่ได้ดูนะคะเมื่อกี้ก็น้ำมันเครื่องหมด <laughs> เอารถสกูปปี้มาตอนนี้เข็นมาประมาณ1 กิโลแล้วก็มีคนใจดีพามาส่งที่ร้านซ่อมนะคะ นี่ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนอยู่ปลุกเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ ปลุกช่างซ่อมมาเปลี่ยนให้นะคะเดินมาประมาณกิโลนึงก็ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะทุกคน <laughs> เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน เห็นพระอาทิตย์ไหม <laughs> ไม่เห็น นี่ค่ะเราเห็นพระอาทิตย์ไหมไม่เห็นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ ดูอะไรดีนะ <laughs> ก็ไปดูพระอาทิตย์เฉยๆนี่แหละ กำลังเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เทใส่เฉยๆใช่ไหม
ลุ้นกันใช่แล้วมันแห้ง
เอารถสกูปปี้มานะคะ มากัน2 คนนะคะกับเพื่อนไม่ต้องห่วงค่ะนอนแยกห้อง <laughs>
ได้ไปต่อ เราได้ไปต่อ
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วก็ไปได้ ถึงแล้วนะคะทุกคนโอ้ยลม ผาแต้มเอาหน้าออกก่อนไม่มี ใครอยู่ ผาแต้มนะคะถึงแล้วนะจ๊ะนี่ คือเปลี่ยนจากเมื่อก่อนมากว่าเมื่อก่อนเคยมาประมาณป.1 ป.2 เคยมาแต่ไม่มีแบบนี้เลยนะมีแต่วิวแต่ก็ไม่มีแบบ ป้ายอะไรเยอะแยะขนาดนี้มีแต่ป้ายไม้ที่เขียนแบบมาตั้งไว้เฉยๆอันนี้เป็นป้ายหินมีแต่ป้ายไม้ที่มาเขียนว่าแบบห้ามเข้าใกล้อันตรายอะไรอย่างนี้นะแต่จะไม่มีแบบนี้แล้วก็ มันจะมีป้ายที่บอกว่าเป็นผาแต้มนะคะทุกคนดูวิวก่อน มาตอนเช้าก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนี้จะเป็นฝั่งลาวนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลนะคะทุกคน อุบลราชธานี ข้างล่างก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย เป็นอะไรกับภูเขาก็ไม่รู้ อิน เมื่อวานก็ไปเที่ยวแม่น้ำสองสีมานะคะแต่ไม่ได้อัดไว้พายุเข้าพอดีนะคะ รีบหลบรถกันเลยทีเดียว นี่แล้วก็จะมาถ่ายรูปกันต่อแล้วก็เมื่อก่อนที่มามันไม่ได้แบบพัฒนาอะไรขนาดนี้เลยนะ ยังมีรูปเมื่อก่อนอยู่แต่ว่าไม่เอาให้ดูหรอกขี้เกียจหา ก็ค่าเข้าที่นี้นะคะมีค่าเข้าอุทยานเลยนะคะทุกคนค่าเข้าที่นี้นะคะก็คือเด็กจะคนละ20 บาทผู้ใหญ่จะคนละ40นะคะแต่ถ้าผู้ใหญ่คนไหนที่แบบมียังเป็นนักศึกษานักเรียนอยู่ก็โชว์บัตรนักศึกษาและนักเรียนเขาก็จะลดในครึ่งราคาเหลือคนละ20 บาทนะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เข้าอุทยานคันละ20นะคะแล้วก็รถยนต์จะคันละ30ค่ะ แต่น้ำลดเยอะจังนะดูดิ น้ำลดเยอะมาก คนเห็นไหม พระที่เราก็จะขึ้นทางฝั่งนั้น เห็นบ้านไหมไม่เห็นอ่ะ สวยอะอยากนั่งดูอยู่ตรงนี้นานๆจังเลยขอนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ สักพักก่อนนะ <laughs> นั่งถ่ายรูปดีกว่า มาค่ะตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้วจากข้างบนตรงนี้นะคะที่เป็นผาแต้มนี่เราจะมาที่นี่กัน ผานางลี้เราอยากรู้ว่านางไปลี้อยู่ที่ไหน ไปกันค่ะ โอ้เดี๋ยวให้ทุกคนดู นางลี้อยู่ไหนอะเนี่ย มันเป็นทางอะไรเนี่ย อ๋อ วิ สวย สวย โอ้ my god ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย เชี่ยไม่เคยเห็นตรงนี้เลย โอ้โห โอ้ยถ้าให้อยู่แบบนี้อยู่ได้นะอยู่ได้นะ เชี่ย ไม่เคยเห็นตรงนี้เลยวะตอนมาตอนป.1อะไม่มีตรงนี้นะเว้ยไม่มีคำว่าผานางลี้นะเว้ย นี่ ดู ดู โคตร แล้วนางลีอยู่ตรงไหนอะ นางมานั่งลีอยู่นี่เหรอ แล้วนางนอนตรงไหนอะ แต่
วิดีโอมันดูนิ่งแต่ว่าเดินลำบาก
มีปะ โอ้ไม่มีอ่ะนางก็น่าจะนอนลี้อยู่แถวๆนี้แหละมั้ง ดูโคตรสวยอ่ะ เนี่ย คือแบบ นี่ เป็นผาไปเลยนะ ไหนดูมุมนี้ดีกว่า
ดูดิ
คือแบบ อะไรครับเนี่ยโคตรดีอ่ะ ดีจริงนะตอนมาไม่มีตรงนี้เลยนะ
เหรอ
ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย
เอาอันนี้สุดทางแล้วเหรอ
ใช่อันนี้คือถ้ำนางลี ที่นี่คือถ้ำนางลี ก็เราก็มาเดินเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้ก็จะเห็นเป็นภาพสีกลุ่มที่1นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่า มี กลุ่มพี่ๆนักท่องเที่ยวนะคะเขิน <laughs> แล้วก็ไม่กล้าพูดนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูทางไปเรื่อยๆนะคะ นี่แล้วก็จะมีป้ายบอกระวังหินหล่นนะคะก็มาดิครับ <laughs> ห้าวหาญ เกินใครห้าวหาญ ก็จะมีที่พักอยู่ตรงนั้น เห็นปะไม่น่ายังไม่เห็นเนาะก็จะมีที่พักอยู่ระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีเรื่อยๆแต่ว่าจะไม่มีน้ำให้นะทุกคนจะต้องเอาน้ำมาเองนะคะ เอาถือน้ำมาแต่ว่าห้ามทิ้งถังให้ห้ามทิ้งขยะนะคะห้ามทิ้งขยะอยู่ทางเดินคือ ทางมันดีขึ้นเยอะมากๆตอนนี้คือ ชิลได้เลยอะแล้วก็มันจะมีทางที่สามารถเดินอ้อมขึ้นไปอีกฝั่งนึงได้นะคะแต่คือซึ่งตอนที่มาตอนป.1อะคือยังไม่รู้ หรือมันยังไม่มีป้ายบอกอะไม่มีป้ายบอกว่าสามารถเดินตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรอย่างงี้นะ ตอนนี้เขาบอกว่าห้ามขีดเขียนผนังถ้ำตอนที่มาตรงแถวทางเดินตรงเนี้ยจะมีหินตั้งขึ้นแบบเยอะมากๆเหนื่อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักนะคะให้ ตามระยะทางเดินอยู่เรื่อยๆแหละน่าจะมีนะก็มีแหละเพราะตอนที่มาก็มีเนาะ นี่ อันนี้แค่นี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะแต่ทางมันร่มรื่นแล้วก็สวยมากๆเพราะว่า เมื่อก่อนเคยมาแล้วมันไม่ได้สวยขนาดนี้มันไม่ได้ดีขนาดนี้นะคะตอนที่มารอบนั้นเนี่ยตอนที่มารอบนั้นเนี่ยขอบข้างๆตรงเนี้ยยังไม่มีเลยนะคะทุกคน มันกี่ปีที่แล้วอะ10 กว่าปีที่แล้ว ใช่10 กว่าป.1 อายุกี่ขวบวะป.1 <laughs> จำไม่ได้แล้วช่างมัน เริ่มเพิ่งผ่าน กลุ่ม อะไรอะกลุ่มสีที่1นอน เดี๋ยวจะมี ไม่ได้ลิปติกมา แปะไปนี่ผิดนะ <laughs> ห้ามกระทำนะคะแต่ข้างบนดูดิมันมีลวดมีเหล็กอะไรตรงนั้นแล้วอะ ที่บอกว่าแล้วเนี่ยก็เพราะว่าตอนมารอบนั้นมันยังไม่มียังปีนขึ้นไปเล่นได้อยู่เลย แต่ตรงนี้ไม่น่าได้แล้วนะคะก็จะมีที่พักเห็นที่พักอีกแล้วที่พักอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแหละ เพิ่งผ่านกลุ่มที่3มาแล้วด้วย เห็นป้ายล่าสุดห้ามเดินต่อไป ภาพเขียนลึกกลุ่มที่3ถึง4หลัง ให้เดินย้อนกลับทางเดิม อ้าวสรุป ห้ามเดินต่อไป หลังเวลา 18 นาฬิกาอ๋อ อีก3กิโล นะโอเคอีก3กิโลถ้าเดินไปตรงเส้นนี้อีก3กิโลจะถึงทาง ลานจอดรถของเราที่เราจอดรถไว้นะคะมันก็จะขึ้นไปจนนู่นจนตรงผาแต้มนู่นแหละ ตรง ชมวิวผาแต้มนู่นนะ ก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ลืมบอกทุกคนนะคะ คิดก่อน ชื่ออะไรวะเนี่ย อ้าวมีทางนี้ให้ด้วย โอเค ก็จะเป็นป่าไปเรื่อยแล้วก็จะได้ยินเสียง คนเหนื่อย ออกมากันแล้วนะ รวม4กิโล ทาง ใช่ ตั้งแต่ลง จนขึ้นตอนเนี้ย รวม4กิโลนะคะ ไม่เท่าไหร่ ขออีก
อีกรอบเดี๋ยวไปรออยู่
ไหวเหรอ ไหวมาดิ
เอาดิอีกรอบนึงเดี๋ยวเราไปรออีก
ไปแล้ว ตอนนี้เราก็ลงมาจากผาแต้มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เหนื่อยมากถึงขั้น ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยนะคะแต่ทั้งหมดมันจะประมาณ4โลนี่แหละ แต่ลืมบอกทุกคนนะคะว่าที่นี่สามารถกางเต็นท์นอนได้นะคะกางเต็นท์แล้วก็จะมีบ้านพักให้ด้วยแต่ใครที่ไม่มีเต็นท์สามารถมาเช่าที่อุทยานได้เลยนะคะ แค่นี้